สวัสดี FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยเนาะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะจ๊ะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนู ขนมจีนน้ำยากะทิลูกชิ้นปลานะจ๊ะ เราจะต้มปลาให้สุกนะจ๊ะ นี่เราจะตำกระชายกับหอมแดงนะจ๊ะ ตำให้ละเอียดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะ ได้นำเนื้อปลา พริกแกงเผ็ดนะจ๊ะ ลงไปตำพร้อมเนาะ เดี๋ยวเราไปต้มปลาให้สุกก่อนนะจ๊ะทุกคน จะเป็นปลานิลกับปลากระพงดำนะจ๊ะ ใส่เกลือนิดนึงเนาะเวลาต้ม นี่ลูกชิ้นปลา60 บาทนะจ๊ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำ เนื้อปลาไปแกะนะจ๊ะทุกคน เพื่อที่จะมาตำรวมกับ พริกแกงนะจ๊ะ นี่แกะแล้วเรียบร้อยเอาก้างออกพร้อมนะจ๊ะ ทำง่ายๆนะจ๊ะ นี่ไงพริกแกงเผ็ด30 บาท เราจะเอาลงไปตำกับกระชายแล้วก็หอมแดงนะจ๊ะทุกคน ตำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ให้มัน เข้าเนื้อ ครบกันไปเลยนะจ๊ะทุกคน ตำไปจนกว่า จะใส่พริกแกงหมดนะจ๊ะ
ถ้าเกิดมีเครื่องปั่นก็ใช้ได้นะจ๊ะเผอิญว่าเครื่องปั่นที่บ้านเสียนะจ๊ะก็เลยต้องตำเนาะ ถ้าตำก็จะนึกถึงบรรยากาศ สมัยโบราณที่เขาก็ใช้กันแบบนี้นะจ๊ะนี่เดี๋ยวเราจะนำเนื้อปลานะจ๊ะลงไปตำกับเครื่องแกงที่เราตำไว้แล้วนะจ๊ะ ใส่ให้หมดไปเลยจ้ะเนื้อปลามันจะได้ฟูๆนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่ ช่วงท้าย ตำให้มันละเอียดเหมือนตอนต้นคลิปแบบนั้นเลยจ้ะ จะทำทอดมันก็ได้นะจ๊ะแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไปให้หมดแล้วเราก็จะ ตำตำตำให้มันเนื้อเนียนเป็นสีเดียวกันนะจ๊ะทุกคน ตำเข้าไปจะตำจนกว่าจะเนื้อเนียนสวยๆไปเลยนะจ๊ะนี่เดี๋ยวเราจะได้ไปตั้งหม้อกันนะจ๊ะทุกคน ระหว่างนี้เราก็ จะเอาเนื้อไก่นะจ๊ะไปต้มก่อนนะจ๊ะทุกคน นี่นะจ๊ะเนื้อไก่ มันจะได้ฟูๆนะจ๊ะน้ำยา จะว่าเหมือนน้ำยาโคราชก็ไม่เชิงนะจ๊ะทุกคน ทำแบบนี้แหละ ถ้ายิ่งอร่อยนัวๆก็จะต้องใส่ถั่วป่นนะจ๊ะจะมีความนัวมากกว่านี้นะ นี่ลูกชิ้นเราก็จะนำไปลวกนี่ไง เครื่องแกงที่เราตำนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาตำกับไก่อีกรอบหนึ่งจ้ะทุกคน
ตำไปจ้ะ นี่เห็นไหมตักออกมาแล้วนะ เราก็จะตำให้เป็น เนื้อเดียวกันไปเลยนะจ๊ะทุกคน ทำแบบนี้นะจ๊ะ มันจะอร่อยนะจ๊ะ น้ำยากะทิแบบง่ายๆนะจ๊ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปเอากะทิลงหม้อก่อน อันนี้ก็จะเป็น ส่วนหางกะทินะจ๊ะ กะทิ กิโลกรัมละ65 บาท ถุงกะทิเราก็เอาไปล้างน้ำก่อนนะทุกคนช่วงนี้ วิบวับมาอีกแล้วนะจ๊ะ ทำอะไรต้องสะอาดปลอดภัยทุกขั้นตอนนะจ๊ะ เอาไปล้างน้ำจากถุงกะทิ นี่ อันนี้คือหางกะทินะจ๊ะที่เทลงไปเนาะ หาง ส่วนหางจ้า ส่วนหางกะทิเห็นไหมจ๊ะ ทำแบบนี้แหละ เราจะเพิ่งเปิดไฟนะ เทเสร็จแล้วเราก็ค่อยเปิดไฟจ้า โอเค เดี๋ยวเราก็จะตัก นี่ทำแบบนี้ก่อน เพื่อความอร่อย เราก็จะตัก เครื่องแกงนะจ๊ะที่เราตำไว้จนเนียนเลยนะจ๊ะ ใส่ลงไปจ้ะ ถ้ามีเครื่องปั่นมันจะเนียนกว่านี้ นี่นะจ๊ะ ใส่ลงไป แล้วก็คนนะจ๊ะ ทุกคนทำแบบนี้แหละ ไม่ยากหรอกเนาะ น้ำยากะทิ ลูกชิ้นปลาจ้า
จ้า นี่จ้า เดี๋ยวเพื่อความเสียดายก้นครกแล้วก็จะเอาน้ำหางกะทิ ราดลงไปจ้ะ เสียดายไหมจ้ะเนี่ยมันเป็นเนื้อเนียนอยู่ตรงนี้นะจ้า เคล็ดลับความอร่อยก็อยู่แบบนี้นะจ้ะ ไม่หนีหายไปไหนเนาะสำหรับ ครัวไทยนะจ๊ะนี่ ค่อยๆคนให้ เครื่องแกงมันละเอียด พร้อมกับหางกะทินะจ๊ะ เราก็จะไปดูว่า จะมีวัตถุดิบอะไรลงไปอีกนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ คนให้มันละลายไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ให้มันเนียนไปเลยจ้ะทุกคน มีความเดือดขึ้นมาแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ จะ ใส่ กะปิลงไป1ช้อนนะจ๊ะกะปิขอให้มันอร่อยนิดนึงเนาะนี่ต้องกะปิสีนี้นะจ๊ะ แล้วแต่รสชาติความชอบของแต่ละบุคคลนี่เราก็จะใส่ลงไป1ช้อนที่เราตักขึ้นมาจากกระปุกนะจ๊ะ จะได้ แล้วเราก็จะคนจ้ะบี้กะปิให้มันละลายนะจ๊ะทุกคน บี้จนกว่าจะไม่เห็นเนื้อกะปิเลยเนาะคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน คนให้มันไปทางเดียวกันแหละจะดีที่สุดนะจ๊ะคนคนคน มันก็จะมีความหอมนิดๆเนาะความหอมของ เครื่องแกงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ จะควานว่ากะปิมันหมดหรือยัง คนไปจ้า นี่จ้า สูตรเด็ดอยู่ตรงนี้ น้ำปลาร้านะจ๊ะสักนิดเนาะ เขย่าก่อนนี่ช้อนหนึ่งจ้า ใส่ลงไปแล้วก็คน แล้วก็ควานดูว่ากะปิมันละลายหมดหรือยังนะ ทำไปเรื่อยๆจ้า
เราก็ จะทำให้กะปิมันละลายให้หมดนะจ๊ะทุกคน ทำแบบนี้ละจ้า เสร็จแล้วเราก็จะไปเพิ่ม ความนัวๆสักช้อนหนึ่งจ้ะใส่ไปเลยนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำตาลนั่นแหละ ไม่งั้นกลัวมันจะเค็มไปหรือเปล่านะ นี่จ้าต้นหอมนะจ๊ะต้นหอมหั่น เดี๋ยวค่อยใส่ เกลือจ้ะเดาะลงไปหน่อยเพิ่มความเค็มนี่แม่ครัวตัวจริงมาแล้วจ้ากลัวแม่อร่อย นี่นะจ๊ะน้ำยาสูตร แม่นะจ๊ะนี่ หัวกะทิจ้ะราดลงไปเลยจ้าหลังจากที่เรา ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแต่เดี๋ยวเราจะมีอาจจะเพิ่มน้ำตาลนิดนึงนะจ๊ะเพิ่มความนัว นี่ ต้มแบบนี้นะจ๊ะที่บ้านชอบกินนะจ๊ะแบบนี้อร่อยแบบง่ายๆนะจ๊ะไม่ยุ่งยากหรอก ใช้เวลาการทำประมาณ10 กว่านาทีนี่เราก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะลูกชิ้นที่เรา นำไปต้มน้ำร้อนแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่นะจ๊ะ ขนมจีนน้ำยาต้อนรับวันสงกรานต์นะจ๊ะ นี่ใส่ต้นหอมลงไปจ้า เพราะว่าเขาเดือดไปแล้ว เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดอีกสักรอบนึงนะจ๊ะ ใส่ต้นหอมลงไปเรียบร้อยจ้ะ แค่นี้แหละ เราก็ กินได้แล้วจ้ะทุกคน เห็นไหมจ๊ะ เดือด อยากจะให้ มี แบบว่ามีกลิ่นออกไปจังเลยเนาะ รสชาติความหอมนะจ๊ะ แต่ว่าเพิ่มสูตรอีกนิดนึงก็คือเราจะนำถั่วลิสงคั่วนะจ๊ะไปตำให้ละเอียดเลย แล้วเราก็ นำใส่ลงไปในหม้อนะจ๊ะ มันจะมีความมันๆนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะได้สูตรมาจาก บ้านยายนะจ๊ะ อร่อยอร่อยนะจ๊ะ นี่ง่ายๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าทำแล้วมันอร่อยจริงไหมนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ FC มาตักได้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้ว นี่ ชิมจ้ะ อร่อยจริงแหละ กินแบบนี้แหละจ้า ขอให้ FC มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยนะจ๊ะ ไปไหนก็ระมัดระวังตัวด้วยนะจ๊ะทุกคน แม่บอกว่าอร่อย นี่ไง ชามของเรา ขอเน้นลูกชิ้นนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชิมความอร่อย เห็นไหม เนื้อปลาแล้วก็ ถั่วมันจะมีความเนียนลงไปด้วยกันเลยนะจ๊ะทุกคน กินกับหัวหอมแล้วก็ผักเยอะๆ เครื่องเคียง อร่อยจ้ะแบบนี้แหละ สุดยอดแล้ว อาหาร เมนูไทยโบราณนะจ๊ะทุกคน ทำแบบไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ จ้า มาอร่อยกันที่ท้ายคลิปนะจ๊ะ นี่คือฝีมือ แม่เราเองจ้า แม่แค่ปรุงรสชาติความอร่อยเท่านั้นนะจ๊ะ เราก็จะได้จำสูตรไว้เนาะว่าความอร่อยแบบนี้ มันทำไม่ยากหรอกจ้า เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ FC ที่น่ารัก บ๊ายบาย